นะครับ เวลาไปทำ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซีแฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ธุระ กับเจ้าหน้าที่ อย่าแทรกคิวนะครับต้องต่อแถว แล้วก็แต่งตัวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วย
มื้อนี้ มาทำบุญที่วัดหนองคูครับ
นะครับบ้านเราก็เหมือนกันให้ให้มีระเบียบ
เป็นบุญ สังฆทานครับ
อันนี้น้องเอา อะไรหลายอย่างนะน้องลงมาแล้วนะครับน้องหญิงเรา
มีโรงทานนำ แล้วก็รอบบ่ายเดี๋ยวไป
พ่อเอกฝากด้วยนะครับบ่ายสามนะครับ
รอบบ่ายครับผู้ใดอยากเบิ่งหนังคลายออกอ่ะ
บ่ายสองครึ่ง
หน้าเมเจอร์
บ่ายสองบ่ายสองครึ่งให้ไปหน้าลง ครับ
หน้าเมเจอร์โลตัสครับ
อย่าพาไปอันเที่ยงเรื่องโลตัสสีหัก คนสีไหลนะอย่าพาไป เพราะว่าเมเจอร์นี่อยู่ชั้นสองเอ๊ะชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับบิ๊กซีก็อยู่ชั้นสองแต่ว่าวันนี้โลตัสไม่ใช่บิ๊กซีนะโลตัส โลตัสศรีสะเกษนะครับถนนอุบลเส้นถนนอุบลราชธานีไปอุบลราชธานีนะครับ อ่าเพราะแต่นอกมากคนหลายถึงมากเย่เลยประเด็น
สวัสดีครับ ครับ ครับ
นะครับคนเยอะมากแม่หน่อยกำลังวางของนะครับ
มื้อนี้ คนหลายครับมื้อนี้ มากำลังเดินทางมาก็มีครับ
วางสิ่งของที่จะบริจาคนะครับ ที่จะทำบุญกับ อันนี้ก็เป็น อุบาสกอุบาสิกาอุบาสิกาตัวน้อยๆ เป็นศิลปินคนดังของชุมชนหมู่สี่เรานะครับ ของหมู่สี่เรา นะครับที่ได้มาร่วมทำบุญในวันนี้ด้วย แล้วก็เป็นผู้อุปถัมภ์กฐิน หลายปีนะครับหลายปีมีกิจกรรมอะไรที่สำคัญท่านอาจารย์ท่านก็จะบอกบุญ น้องก็มาช่วยมาช่วยทุกรอบทุกครั้งไม่ได้ขาดนะครับ มาช่วยทุกครั้งตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนนะครับพวกเรา
อันนี้เป็น
นะครับเห็น
แจกครับแจกโรงทาน
เห็นก็คือเราใช้ทัศนคติบวกนะครับ
ขนม
ทัศนคติบวกก็คือความพลอยยินดี
เบิ้ลระหว่างหลังรถตู้ ปิดปิดฟ้าหน้าค่ายนะ
เวลาเห็นลูกหลานเด่นดังเราต้องยกย่องสรรเสริญ เพื่อให้ชุมชนเรา เรามีชื่อเสียงไปด้วย นะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าน้องดังชุมชนเราก็ดัง โซเมอร์นี่ผมไปจังหวัดยโส ไปอำนาจเจริญ อยู่บ้านไหนเขาถาม ผมบอกว่าอยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เขาหูเมิด ผมไปนำเสนอข้าวสารอยู่สุราษฎร์ธานีที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ ผมว่าผมบอกว่าผมเป็นคนศรีสะเกษ ศรีสะเกษบ้านอุ๋งอิ๋งตัวนี้ผมนี่แหละคนบ้านเดียวกันผมว่าโอ้ยเขาก็เลยซื้อของเดี๋ยวจะซื้อช่วยสุราษฎร์ธานีก็ยังรู้จักนะครับยังรู้จักน้องที่กรุงเทพที่มหาชงมหาชัยรู้จักหมดนะครับเป็นศิลปินที่ทำ คลิป ผ่านช่องใหญ่ก็คือยูยูทูบเบอร์ ได้ยอดไลค์เป็นล้านนะครับยอดไลค์เป็นล้านมีผู้ติดตามเป็นล้าน หลายช่องนะครับ น้อยนักที่จะมีคนที่ทำผลงานออกมา ผลงานเพลง
ตอนนี้กำลัง
ผลงานหนัง
กำลังแจกได้ตั้งแถวแล้วแจกเลยเอาไหม
นะครับ ผลงานเพลงล่าสุดก็มีผลงานภาพยนตร์ล่าสุดก็มี
โอเคถ้าตั้งแถวแล้วแจกเลยให้เข้า
นะครับมีให้ท่านติดตาม
เข้าแล้วก็ไป
ผู้ใดมีโทรศัพท์เขาไปเบิ่งในเด้อ ใช่มันเสียเน็ตซื่อๆเออ สร้างเขาแล้วเศร้าเมื่อยก็มาเบิ่ง YouTube นะครับก็มีแห้ง เออเอิ้นฮักนางเอกหน่อยฟังเพลงอีหล่า นะครับฟังเพลงอีหล่า
ขอขออนุญาต เอ่อ เดี๋ยว น้องอุ๋งอิง จะ แจกของ แต่ต้องตั้งแถวถ้ามาแบบไม่เป็นแถวน้องจะไม่แจก เอาตั้งแต่ ลุงไหวดักตรงนั้นเลยตรงนั้นน่ะเด็กๆเด็กๆเด็กๆเข้าแถวแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยู่ใกล้ๆที่อุ๋งอิงตรงนี้
มีมาลายครับ
มาตรงนี้เป็นแถว ถ้าไม่เป็นแถว ไม่แจกแล้วก็อย่าทำอย่างนี้ไม่งั้นอุ๋งอิงจะไม่ เป็นแถว
งานบ้านหนองคูก็มีอีกงานหนึ่งครับวันที่สามสิบตุลาครับ
พร้อม น้องอุ๋งอิงถ้าพร้อมแล้วแจกแล้ว
งานกฐินครับ
เดิน เดินเข้า
หมอลำกะอยู่หม่องเก่าครับโรงเรียนสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ผ่านไปเลย
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ล่วงหน้าครับ อีกบ่โดนครับ พ่อไพโรจน์แม่ยุ้ยเดินทางมาจากกรุงเทพครับ
เจมเจมเจมคอยกันให้เป็นแถว พ่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สวนพ่อผู้ใหญ่สวนกันไว้ด้วยให้เป็นแถว น้องอุ๋งอิงตั้งใจเอามาแจกอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งใจเอามาแจกอย่าแย่งกันจะได้ทั่วถึง เจม พร้อมยังพร้อมแล้วตั้งแถว รอรับได้เลยแม่หน่อยแจกพร้อมแล้วแจกค่อยๆเดินอย่าเบียดกันอย่าแย่งกัน อย่าแทรกเข้าคิว
ถ่ายรูปไว้ด้วย
มาที่หลังไปต่อท้ายห้ามมาลัดคิวตรงนี้ เจ้าอาวาสมองหน้าอยู่ เจ้าอาวาสจำได้หมดอะใครอยู่คนที่หนึ่งที่สองที่สาม ในถุงนี่ไม่ใช่นะในถุงนี่ของพระ ในถุงกระดาษของพระห้ามหยิบ ได้แล้วไปเลยได้แล้วผ่านเลย เออ ไปวนมาใหม่ก็ได้ แต่ห้ามแทรก ใครมาที่หลังอยู่ท้ายใครมาก่อนรับก่อน
รอบบ่าย
เอออย่างนี้น่ารักดีแบบว่าเป็นแถวเป็นแนวไม่แย่งกันปุบปับปุบปับ
สองครับบ่ายสองเป็นต้นไปครับพี่น้อง ผู้ใดอยากไปเบิ่งหนังก็หน้าเมเจอร์โลตัสศรีสะเกษครับเดี๋ยวมื้อนี้มีบัตรฟรีแจกครับ
ไม่น่าเกลียด เพราะว่าน้องต้องเอาไปเผยแผ่ในตามช่องต่างๆว่าศรีสะเกษของเรานั้นมีระเบียบเรียบร้อยไม่เหมือนหลายปีที่ผ่านมาไปออกสะเก็ดข่าว
อย่าให้ออกสเก็ตข่าวเด้ ข่าวซื่อๆอย่าสเก็ต ค่อยๆนะครับค่อยๆเข้ามารับกับน้องนะครับ อย่าชุลมุนนะครับอย่าชุลมุน มันจะมีคนจัดแถว นะครับจัดแถว อย่าให้แทรกถ้าแทรกมาหนึ่งมันจะมีสองเลย นะครับมีหนึ่งมีสองมีสาม อย่าแทรกนะครับอย่าแทรกคิว ได้รับนะครับได้รับอยู่แล้ว คนไทยคลิปได้ เอ่อเราจะเสียชื่อเสียงไปด้วยนะครับจังหวัดเรา เป็นจังหวัดคุณภาพนะครับจังหวัดเรา ติดอันดับ
พี่น้อง เอฟ ซีมาหลายครับ
ไต่สี่สิบเด้ หนึ่งถึงสี่สิบ นะครับจัดลำดับทุกปี ขณะนี้หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเมืองศรีสะเกษ หลวงพ่อพระโพสุตตกัลยาณคุณ ท่านพระครูพิสิทธิ์ธรรมานันท์เจ้าคณะตำบลทุ่มเดินทางมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ท่านพระเถรานุเถระ หลายๆรูปนะครับ ก็กราบนิมนต์ขึ้นนั่งประจำอาสนะ
ขอบคุณพี่น้องเอฟซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ให้เป็นที่เรียบร้อย